สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มีรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นแบรนด์ตลาดเลยนะคะ Isuzu All New คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวที่หลายๆคนถามหานะคะ ตัวนี้เป็นแคปโฟนะคะ ปี 2015 นะคะ ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ บอกไว้เลยว่าน้องหล่อมากคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันนะคะ บอกไว้เลยว่าแม็กใหม่ยางใหม่นะคะเฮียเรานะคะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะยางแบบ สวยๆเลยแม็กเวลหล่อๆเลยนะคะคันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าได้ไปนะคุ้มมากนี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแคปโฟนะคะ4ประตู เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในตัวนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะคันนี้นะ เดิมๆจากโรงงานเลยภายในนะคะ เป็นเกียร์ระบบแมนนวลนะคะ เป็นเกียร์ระบบแมนนวลนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ แบบไม่ดักฝุ่นนะคะ แบบนี้นะทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะคะ เป็นสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านธรรมดานะคะ กระจกระบบไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกไว้เลยว่านั่งสบายไปกันได้ทั้งครอบครัวจริง ๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ วัยรุ่นขับก็หล่อนะคะ ใครขับก็เท่คันนี้นะ บอกไว้เลยนะคะ นั่งสบายบอกเลย หล่อด้วยคันนี้นะคะ แม็กพร้อม ยางใหม่แน่นอนนะคะคันนี้นะ นี่ข้างหลัง เด็ดดวงมาก ออกไปหลายรอบนะจ๊ะ เลขนี้307มีไม้ค้ำให้ด้วยนะคะ สายซิ่งวัยรุ่นนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ให้รีบนะคะ โทรมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ โทรมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099-129-2000 นะคะ ใครที่อยากจะได้น้องนะคะไปดูแลนะคะ บอกไว้เลยว่าต้องรีบเลยนะคะ รถสวยๆเข้าใหม่แบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ แต่งซิ่งแล้วเรียบร้อยแม็กหล่อๆแบบนี้นะคะ ได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะคะ โปรโมชั่นร้านเรานะคะลดแลกแจกแถมกันสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรช่วยดาวน์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ตอนนี้มีฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะ ผ่อน 0% 6 เดือนด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามปัญหาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะคะ เรื่องอาชีพนะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเฟิร์นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีรถสวยๆอีกเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ